ผมคิดว่า กรณีคุณทักษิณเนี่ยชัดเจนนะรัฐบาลจะพูดยังไงก็ตามแต่ว่าคนทั่วไปนี่เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นการเลือกปฏิบัติ จริงอยู่บางเรื่องนี่คนอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ว่าโดยทั่วไปนี่คนก็รู้สึก ว่าคุณเลือกปฏิบัติ ดูว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าในแง่คนในระบอบประชาธิปไตยนี่บางเรื่องมันถือว่า รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นรัฐบาลที่เคารพกฎหมายบ้านเมือง ถ้าสมมติว่า กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เลือกปฏิบัติอันนี้ระบบประชาธิปไตยก็ล้มเหลวภาพลบเนี่ย เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองหรือรัฐบาลก็เป็นเรื่องเฉพาะแต่ที่เกิดกับประเทศเนี่ยเป็นเรื่องเสียหายมากเป็นต้นทุนมากนะครับประเทศไทยเหรอ ประเทศนั้น เลือกปฏิบัติประเทศนั้นกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกเพราะว่าคนมีอำนาจได้รับการยกเว้น ต้องติดตามดูต่อไปว่าพฤติกรรมรัฐบาลขณะนี้เริ่มเห็นแววว่ารัฐบาลเนี่ยมีทีท่าที่เลือกปฏิบัติครับ ผมว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็แต่ละช่วงเวลาก็อาจจะมีปัญหาที่ <coughs> เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราเชื่อมั่นกลไกของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ปัญหากับบ้านเมืองมันของคู่กัน ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหาร และเป็นหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่จะต้อง ติดตามดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาไปตามภารกิจหน้าที่ของตัวเอง ในระบบของเราเป็นระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบนี้เป็นระบบที่ รัฐบาลเกิดขึ้นจากเสียงข้างมากในสภา ถ้าเราดูแล้วเราก็จะเห็นว่า รัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ประกอบด้วยพรรคการเมืองเสียงข้างมากชัดเจน 300 กว่าเสียง ฝ่ายค้าน100 กว่าความมั่นคงของตัวเลขจำนวนสสเนี่ยดูว่าจะมีความมั่นคง แล้วก็ประกอบด้วยพรรคการเมืองที่ไม่มากเกินไป ชุดที่แล้วเนี่ย เกือบรัฐบาลประกอบด้วยพรรคการเมืองเกือบ20 พรรคนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ปัญหาชุดที่แล้วเนี่ยจะมากกว่าแต่ว่าก็ สามารถ ดำรงสถานภาพรัฐบาล ได้มาถึง 4 ปี แม้จะมีปัญหาช่วง ปีสุดท้าย ของสภาที่ มีความไม่ลงกัน ก็ทำให้สมัยประชุมสุดท้ายสมัยที่ 8 สภามีปัญหา ล่าช้าเสียเวลาเพราะทะเลาะกันเรื่องกฎหมาย บางฉบับที่ความเห็นขัดแย้งกันเองเพราะความเป็นเอกภาพของรัฐบาลชุดที่แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยมีปัญหาแต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่า ขณะนี้ไม่มีวี่แววมีปัญหานะครับเพราะว่าเสียงข้างมาก300กว่าเสียง แล้วก็ประกอบกับ ฝ่ายค้านก็เสียง100 กว่าก็ไม่ได้นะไม่มีอะไรที่ น่าเป็นกังวลมากนักเว้นแต่รัฐบาลจะไปทำอะไรที่ผิดพลาดครับผม ในสภาผมคิดว่ารัฐบาลเป็นเสียงข้างมาก ปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาที่เราพูดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นกรณีของพฤติกรรมคนรัฐบาล เพราะถ้าเรื่องในสภาก็เป็นเรื่องของสมาชิกที่จะพิจารณาได้แต่เรื่องภายนอกเช่นเรื่องทุจริตเรื่องคอร์รัปชันเรื่องการเลือกปฏิบัติเรื่องการไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองซึ่งรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจอย่างที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ครับก็อาจจะเป็นปัญหาขึ้นมาดูว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าในแง่คนในระบอบประชาธิปไตยนี่บางเรื่องมันถือว่า รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นรัฐบาลที่เคารพกฎหมายบ้านเมือง ระบบนี้ให้สิทธิเสรีภาพทุกฝ่าย มากเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เลือกปฏิบัติอันนี้ระบบประชาธิปไตยก็ล้มเหลว อันนี้ครับผมคิดว่าต้องติดตามดูต่อไปว่าพฤติกรรมรัฐบาลขณะนี้เริ่มเห็นแววว่ารัฐบาลเนี่ยมีทีท่าที่เลือกปฏิบัติครับ ผมคิดว่า กรณีคุณทักษิณเนี่ยชัดเจนนะว่ารัฐบาลจะพูดยังไงก็ตามแต่ว่าคนทั่วไปนี่เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นการเลือกปฏิบัติข้อห่วงใยเหล่านี้ก็มีหลายฝ่าย ว่า ระบอบประชาธิปไตย เสียงข้างมากเนี่ย จะต้องเคารพกฎหมายนะ เคารพกฎเกณฑ์กติกาต้องปฏิบัติ เสมอเหมือนกัน จริงอยู่บางเรื่องนี่คนอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ว่าโดยทั่วไปนี่คนก็รู้สึกว่าคุณเลือกปฏิบัติ เป็นเรื่องของรัฐบาล ที่ตอบคำถามได้ ว่า ข้อข้องใจชาวบ้านนั้นคืออย่างไร มันไม่ใช่เพียงแต่บอกว่าเขาทำถูกต้องแล้ว ยึดหลักกฎเกณฑ์แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึก <coughs> ของคนโดยทั่วไปไม่ใช่เฉพาะฝ่ายการเมืองนะครับประชาชนทั่วไปสื่อมวลชนก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า มีเหตุการณ์ที่มีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้น ซึ่งต้องระวังครับเพราะว่า จะไปมองประเมิน คนว่า สยบยอมทุกอย่าง แล้วแต่รัฐบาลนี้จะทำอะไรก็ได้เพราะว่า ถึงจุดหนึ่ง คนก็รู้สึกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำไปนั้น มันมีผลกระทบต่อ รัฐบาลไม่เป็นไร แต่กระทบต่อภาพพจน์ประเทศ ประเทศไทย ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภา มีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทำไมประเทศนั้นไม่เคารพ หลักนิติธรรม หลักกฎหมายที่ว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่าเทียมกัน ฉะนั้นภาพลบเนี่ย เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองหรือรัฐบาลก็เป็นเรื่องเฉพาะแต่ที่เกิดกับประเทศเนี่ยเป็นเรื่องเสียหายมากเป็นต้นทุนมากนะครับประเทศไทยเหรอ ประเทศนั้น เลือกปฏิบัติประเทศนั้นกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกเพราะว่าคนมีอำนาจได้รับการยกเว้นอันนี้เป็นภาพที่ต้องระมัดระวังครับ